โอเคครับผมกลับมาอยู่ในเกม Machan-N Cats ครับอ่ะกว่าจะมาถึงได้ครับผมหอคอยชั้นที่ห้าสิบครับเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยพลังงานหมดพอดีเลยครับ อ่ะผมว่าผมจะลองเล่นเซตหยุดเวลาครับแบบชั้นสามสิบอะไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะใช้ได้ไหมเดี๋ยวต้องลองดูครับผม โอเคยังไม่ได้เข้าไปดูเลยเนาะมีประมาณสี่ตัวครับ อ่ะเพิ่มก่อนเลยแล้วกันนะ พลังงานเนี่ย อ่ะเซตนี้ครับผม ใช้ปืนสตันยังโอเคมาเดี๋ยวลองเล่นดูครับว่าจะไหวไหมไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับชั้นที่ห้าสิบครับผมมา มาครับผมโอเคครับมันเล่นยังไงนะเซตอยู่เวลา ปล่อยตัวนี้ไปก่อนแล้วก็ปล่อยตัวนั้นตามโอเคประมาณนี้ปะ ไม่รู้เหมือนกันอะอ่ะเดี๋ยวต้องลองดูครับผมโอเค Healer Cat เดินไปไม่ทันจริงด้วยทันอยู่ปะทันอยู่ปะทันอยู่ปะ Healer Cat งับอ่าไม่ทันจริงด้วยครับผมแพ้ครับผมน่าจะแพ้ครับเยี่ยมแพ้ครับผมต้องได้ปะต้องได้ปะต้องได้ปะสลามไป โอเคครับผม เหมือนจะไม่ได้นะเหมือนจะอืม อีกแล้วอะเรียบร้อยแพ้อ่า โอเค มัน อ่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับอ่ะเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะถ้าอีกรอบหนึ่งไม่ได้จริงๆก็ยอมแพ้ครับผมเออเรียบร้อยเกือบดีครับเกือบดีครับแต่ไม่ทันครับผมปาไปโอเค เรียบร้อยไม่ได้อีกแล้วอ้ายยากอะยากยากมากยากมากเหมือนเหมือนจะโอเคอยู่เหมือนจะโอเคอยู่ปาเยี่ยมอ่า อ่าได้ครับได้ครับโอเคครับผมน่าจะได้ละน่าจะได้ละ ไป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  โอเคโอเคโอเคเราเน้นเราเล่นเซตหยุดเวลาได้ครับผม อ่ะประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับดันไปดันไปดันไปดีมากครับผมดีมากครับดีมากครับ ต้องดองตัวหยุดเวลาเยอะๆแล้วแหละ โอเคเอามันกระเด็นเฉยเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดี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 โอเคได้อยู่ได้อยู่ตกใจหมดอยู่ๆก็กระเด็นสงสัยแมวผมมันตีแรงเกินไปครับผม โอเคได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับ อ่าโอเค ผมว่า ชิวๆแล้วเนี่ยเผื่อมันมีตัวอะไรแปลกๆมาครับจะได้เคลียร์เฮ้ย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 เรียบร้อยเรียบร้อยพลาดอีกแล้วอ้อยมันดันกระเด็นตรงนั้นซะได้เกือบดีแล้วโอ้โห จริงๆมาเล่นแบบปกติก็ชนะไปแล้วเนี่ย <laughs> ไม่น่าเล่นเลยครับเรียบร้อยครับแพ้ครับผม อ่ะเจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่ เหลือเท่าไหร่อะเลือดอะสี่สิบหกเหรอก็ลดไปได้เยอะอยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ อ่ะมาใหม่ครับผมรอบนี้ใส่สูตรครับมาจากกระโดไปครับผม ไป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 ตีจากกระโดสวยพ่นอ่าโอเคครับแล้วก็ซุ่มยิงครับผมเอ่อหาจังหวะหาจังหวะหาจังหวะปล่อยบาฮามุดหาจังหวะปล่อยบาฮามุดหาจังหวะปล่อยบาฮามุด เยี่ยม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 อ่ ปืน stun ไปครับหนึ่งทีโอ้โหแย่ละบามุดอ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเครอต่อครับรอต่อครับไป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 อีสครับผม เหยียบเลยน้องเออดีมากดีมากดีมาก ได้อยู่ตีไปครับตีไปโอเคครับประมาณนี้ครับ เหยียบเหยียบเหยียบเยี่ยม carry ไปครับผมดองตังก่อนเลยตอนเนี้ยตังตังตังจะไม่มีแล้วครับตังจะไม่มีเล่นครับผม อีสเหยียบสวยน้องรัวๆเลยเอาปืน stun ไปก่อนหยุดอ่าโอเค โอเคตีฟรีครับตีฟรีตีฟรี โอ้โห carry ผมกระเด็นเยี่ยแล้วโอเคครับมันยังกระเด็นได้อยู่เยี่ยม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 อิสไปเพิ่มครับผมอ่าน่าจะไหวอยู่ครับอ่าดันไปดันไปดันไป จากกันโดมาเพิ่มครับผมโอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับถ้าเล่นแบบนี้ต้องนานก็น่าจะชนะไปนานแล้วเนี่ย บ้าเอ้ยไม่น่าไปไม่น่าไปอยากเล่นเซตอยู่เวลาเลยครับ อ่าพ่นไปจากกันโดโอ้โหจากกันโดพ่นไม่ทันเย่แล้วเย่แล้วจากกันโดพ่นสวย อ่าหยุดเวลาครับสวยบาวุธตบได้ทีหนึ่งโอ้โหเอ้ยเย่แล้วอิสครับอิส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 วิ่งเลยวิ่งเลยน้องวิ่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 งช่วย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 เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับสมดุลข้างหน้ามันเสียละสมดุลข้างหน้ามันเสียละแย่แล้วแย่แล้วอย่าโอ้โหเรียบร้อยส้มยิงผมไปเกิดครับหนึ่งตัวไม่เป็นไรอย่างน้อยข้างหลังก็มีส้มยิงอีกหนึ่งครับผม carry ครับผมไป ได้อยู่ครับได้อยู่ครับยังไหวอยู่ครับผมปืน stun ไปก่อนครับผมเผาไปเผาไปเยี่ยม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 โอเค รอบหน้าต้องเอาตัวที่แบบเคลียร์พวกตัวซากมาละอืมถ้าแพ้นะรอบเนี้ย อ่าอีสมาเพิ่มครับผมไปน้อง เผาไป carry ดีมากครับโอเคครับประมาณนี้ครับเหยียบไปอีสสวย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 น่าจะไหวครับน่าจะไหวน่าจะไหวน่าจะไหวถ้าเคลียร์ถ้าเคลียร์ตัวซากได้อ่ะอ่าฮะเรียบร้อยเรียบร้อยเผื่อปล่อยจากกันโดมาอีกอืมแทนที่จะปล่อยบาฮามุดครับผมเยี่ยแล้วปืน stun ไปก่อนครับผมอ่าได้อยู่อ่าได้อีสมาก็ปล่อยอีสไปก่อนครับผม เหยียบเหยียบเหยียบอีสเหยียบสวยรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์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 ตัวซากครับเคลียร์ตัวซากโอเคครับโอเคเหยียบเหยียบสวยครับสวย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 ได้อยู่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  หาจังหวะครับหาจังหวะครับรอปล่อยบามุดเรียบร้อยครับผมโอเคครับบามุดไปครับโอเคจบแล้ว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 โอเคชั้นที่ห้าสิบครับปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยปลดล็อกอะไรอะเหรียญตาครับผม อ่ะแล้วก็ได้มาตัวละสามใบเนาะเฮ้ยคุ้มเหมือนกันนะเนี่ยถ้าให้เป็นตัวแพลตินัมจะดีมากเลยครับ แล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปเปิดตัวแลเล่นดีกว่าครับอ่ะแต่ก่อนที่ผมจะไปเปิดตัวแลผมขอมาเคลียร์ด่านนี้หน่อยแล้วกันนะครับด่านจู่โจมเดือนพฤษภาคมครับผมไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะมาครับ ด่านสุดท้ายครับอีกครั้งเลเวลสูงสุดครับผม มาตัวปัญหาด่านนี้มันเป็นเจ้าแพ้แพ้เหล็กครับ ไอตัวบ้านั่นแบบยังอึดเลยครับมันไม่อึดมันไม่อึดต้องบอกว่ามันตีแรงครับผม โอเคครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์ชนหน่อยเร็วตายไหมอ่าโอเคครับยังตายอยู่ครับผมได้ตังค์ได้ตังค์ได้ตังค์เป่าตังค์ครับเป่าตังค์ครับถ้าคีได้เราจะชนะครับถ้าคีไม่ได้ก็แพ้แค่นั้นเองไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม ตีป้ายตีป้ายเจ้าโครนอสครับผมไป โอเค ขี้หน่อยเพื่อน ขี้หน่อยเพื่อน ขี้ขี้ขี้สวยครับ เยี่ยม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 อย่างน้อยก็ขี้ได้ครับผม แล้วก็เจ้าพาลาดินครับไป อ่ะประมาณนี้ครับรถไฟไปครับผม เยี่ยแล้วสวย อย่างน้อยก็ยังไม่ไปชนบ้านมันครับ ถ้าชนบ้านนี่หนักเลย carry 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 เร็ว โอเคครับ carry มาละ อ่ะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ออกมาแล้ว ไอตัวปัญหาคือไอช้างบ้านนั่นน่ะ ถ้าไม่มีใครไปเคลียร์มันน่ะ มันจะตีฟรีเข้าผม โอเค ดันไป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 ขี้หน่อยเพื่อนพาลาดิน สวย สวยพาลาดินผม แย่แล้ว ปืน stun ไปก่อนครับผม อ่าโอเคครับประมาณนี้ครับ carry เผาให้หน่อยเร็ว ดีมากดีมากดีมากเคลียร์พวกลูกน้องครับเคลียร์พวกลูกน้องจัดการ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 ขี้ดิขี้เร็วเพื่อนขี้สวยครับตัวช้างไปเกิดครับผมอ่าน่าจะเคลียร์ได้แล้วครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก รอครับที่เหลือก็แค่รอครับผม รอจนกว่าจะไปจบบ้านมาได้ครับ อ่ะดันไปดันไปดันไป อ่ะมาเพิ่มครับพาลาดิน ไปเร็วเร็วเร็วรีบไปจบหน่อยเร็วเพื่อน อ่าแล้วก็ไต้ฝุ่นไปเพิ่มครับผม รถไฟไปครับโอเคเอาไปทำไมก็ไม่รู้ครับรถไฟเนี่ยปล่อยไปงั้นแล้วครับ แย่และแย่และมันขี้ช้าเกินไปอ่ะอ๋อเฮ้ถ้าไม่ขี้เราจะแพ้เนี่ยโอเค โอเค อีกตัวหนึ่งเคลียร์เร็วเคลียร์เร็วอ๋อโหแล้วก็ออกมาเรื่อยเลยครับผม เน้นตัวคีเลยแล้วกันนะ เน้นตัวคีเลยแล้วกันนะ สวยครับสวยครับสวยครับได้อยู่ครับผมอ่ะจบบ้านเลยจบบ้านเลยรีบไปเคลียร์บ้านเร็วปืน stun ไปก่อนครับผมเยี่ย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 ม ขี้สวยโอเคจบบ้าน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  จะได้ไปเปิดตัวแลเนาะโอเค น่าจะจบแล้วครับอ่าเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับผมเอาอะไรตัวแลตัวแลอ่าได้ตัวแลมาหนึ่งใบครับแล้วก็สามสิบกระป๋องแมวเนาะ อ่ะมาครับผมมาเปิดตู้ Epic Face กันดีกว่าครับผม เพื่อจะได้ตัวตำนานเนาะถึงโอกาสได้จะไม่มีก็ตามครับแค่สี่ใบเอง ไปเปิดไปเลยครับหนึ่งใบแรกครับไม่ต้องคิดอะไรครับผมขอแค่ตัว Uber สักตัวก็ยังดีครับเยี่ยมเกลือครับผมอ่ะไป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 อีกหนึ่งใบครับ โอเค ขอหน่อยขอหน่อย Uber สักตัวได้ไหมโอเคยังไม่ได้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งใบครับผม โอ้โหจะไม่ออกเลยอ่ะพี่ไม่ออกเลยหรอ ได้ไหมโอเคครับเหมือนจะเกลือครับผม แล้วก็ใบสุดท้ายครับ ตัวซ้ำก็ได้ครับ Uber อ่ะแต่ว่า <laughs> มันจบแล้วครับ เยี่ยมโอเคคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ